อันนี้เรื่องจริงแพลตฟอร์ม TikTok สามารถสร้างโอกาสในการพาไปสู่การปิดการขายได้ มันคลิกไปแล้วหลายคน แต่ว่าสำคัญคุณมองมันเป็นโอกาส หรือว่ามองมันเป็นเครื่องมือผ่อนคลายเฉยๆไลฟ์ครั้งแรกอะสำคัญคือคุณกล้าออกมาจาก comfort zone ไหมไลฟ์ครั้งแรกมันยาก แค่คุณกดไปเถอะเอาจริงโลกไม่ได้สนใจคุณมากมายหรอกยาก แต่ถ้าผ่านไปได้หลายอย่างจะตามมา สถิติตอน เก้า เดือน เก้า เนี่ยก็ ยี่สิบสอง ล้านบาทในไลฟ์เดียว สิบ ล้านบาทใน เจ็ด ชั่วโมงครับ อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากทำซ้ำว่าทำได้ไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ทำยอดขายได้อีก ยี่สิบห้า ล้านบาทอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงที่ยากลำบากเนาะมันคือตอนที่กำลังเริ่มทำ TikTok ใหม่ๆนี่แหละครับ ช่วงที่ทำ TikTok เนี่ยมันเป็นช่วงโควิดก่อนหน้านั้นน่ะเราทำธุรกิจอยู่กับที่บ้าน ธุรกิจที่บ้านเจอโควิดเข้าไปกลายเป็นยอดขายเท่ากับติดลบอยู่ละ มันทำให้ที่บ้านต้อง lay off ทีมงานออก คุณพ่อที่ดูแลธุรกิจครอบครัวเขาอยาก lay off ทีมงาน เพราะว่าต้องอยากประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เราอ่ะเป็นค่าใช้จ่ายของเขา เขาก็อยากให้เราออกจากบริษัท แน่นอนว่าณตอนนั้นวันที่เราออกจากบริษัท ผมมีลูกที่ หก เดือนอยู่ ภรรยาที่อยู่ในบริษัทก็ออกจากบริษัทด้วยเหมือนกัน วินาทีนั้นที่เจอโควิดเข้าไปรายได้เราหายไปประมาณเกือบแสนบาทต่อเดือน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำอะไรได้ ขวนขวายใช้เวลาว่ามันมีแพลตฟอร์มไหนที่มันน่าจะเป็นโอกาสได้บ้าง ก็เลยเข้าไปลองเล่น TikTok ก็ใช้จังหวะนี้ เนื่องจากมันมีเวลาว่าง ปรากฏว่าเราก็ทำ TikTok ไป ทำ TikTok ไป ทำ TikTok ไป ปรากฏว่ามันก็เริ่มมา เริ่มมา เริ่มมา จริงๆ ตอนนั้นไม่ได้จะมาขายของ จริงๆ ตอนนั้นคือเน้นสร้างตัวตนสร้าง branding คนอื่นเต้นกัน สารภาพตามตรงก็ไปเต้นเหมือนกัน ไปเต้นแต่มันไม่ work ก็ขอบคุณที่เต้นแล้วมันไม่ work กลับมามองว่าและเราจะทำอะไรให้มัน work ไม่ยอมแพ้เรากลับไปทำอะไรให้มัน work ได้ ก็กลับไปดูว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไร ผมมีความชอบในเรื่องของมือถือ ก็เลยไปทำคลิปในฉบับสั้นๆ ให้มันเหมาะกับ TikTok กลายเป็นว่าคนก็สนใจไลฟ์ครั้งแรกอะสำคัญคือคุณกล้าออกมาจาก comfort zone ไหมไลฟ์ครั้งแรกมันยาก แค่คุณกดไปเถอะเอาจริงโลกไม่ได้สนใจคุณมากมายหรอกยาก แต่ถ้าผ่านไปได้หลายอย่างจะตามมา ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนตั้งเป้าอะเนาะตอนตั้งเป้า สิบ ล้านบาท มันเป็นเป้าที่ใหญ่มากๆ มันไม่เคยมีใครที่จะกล้าตั้งเป้า หลายคนยังบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็ตอบกลับเขาไปไอ้คำว่าเป็นไปไม่ได้อะบางทีมันอาจจะมาจากการที่ว่ามันไม่มีใครบ้าพอที่จะตั้ง งั้นคุณก็ไม่ต้องตั้งเป้าเป็นยอดขาย คุณตั้งเป้าเป็นจำนวนชิ้นแทน โจทย์ก็เปลี่ยน เมื่อเราตั้งแล้วผมก็ไปประชุมทีม เราจะเอา สิบ ล้าน ยอดขาย สิบ ล้านจากในไลฟ์เดียว และเราจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงดี สมมติว่าตีไปเลยเราอยากไลฟ์สัก หนึ่ง วันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หารยอด สิบ ล้านเนี่ยคุณจะต้องขายมือถือเครื่องละ สองหมื่น ให้ได้ทุก สอง นาที ก็คือเป็นที่มาถึงความเข้มข้นในการที่เราจะต้องเตรียมทีมยังไงจัดการทีมยังไงต่อ สิ่งที่ผมตกผลึกมาหลังจากประสบการณ์ทำยอดวิวมาแล้วพันล้านวิว จากการไลฟ์สดหลายครั้งทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนกำลังติดกับดักความคิดอยู่ ยอดอะไรต่างๆบางทีมันเป็นภาพมายา และที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือคนดูกับคนซื้อจริงๆแตกต่างกัน เรามักจะติดกับดักว่าเราอยากได้คนดูเยอะๆ แต่สำหรับผมตอนนี้ผมอยากได้คนซื้อเยอะๆมากกว่า ยอดที่ผมไลฟ์คนดูก็ประมาณ สามพัน แต่เมื่อเปรียบเทียบเรื่องของยอดขายแล้ว คนดูของผม สามพัน ในวันนั้นมันเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับ วันนั้นยอดขายก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนั้นคือ คนซื้อสำคัญกว่าคนดู เพราะคนซื้อมีส่วนที่ทำให้เราเติบโต มีส่วนที่ทำให้ทีมงานเราเติบโต องค์กรเราเติบโต หัวใจของการไลฟ์สดนะครับผม ถ้าคุณมาสม่ำเสมอ คุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น สม่ำเสมอด้วยการมาไลฟ์ทุกวัน มาไลฟ์ตรงเวลาเดิม แล้วก็มาทักทายเป็นใครในสายตาคนของกลุ่มเป้าหมายของคุณ ขอให้คนจำคุณให้ได้ว่าคุณเป็นใครในสายตาเขา ฟังวันนี้และลุกขึ้นมาไลฟ์แล้วมันเกิดยอดศูนย์บาท คุณไม่ต้องเสียใจ มันเป็นเรื่องที่เป็นกันทุกคน รวมถึงผมด้วย เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ทำต่อ ทำต่อเนื่องต่างหาก วันแรกที่คุณไลฟ์ได้ศูนย์บาทอ่ะ คุณเป็นใครเขายังไม่รู้จักเลย แต่ถ้าคุณมาบ่อยๆ เขาเริ่มเห็นแล้ว คุณตั้งใจ คุณขายแต่ของนี้ คุณขายเกี่ยวกับสิ่งนี้ ย้ำไปเรื่อยๆ เขาถึงจะเริ่มลองซื้อดูสักที เริ่มศรัทธา แล้วก็เริ่มจ่ายเงินให้คุณ ลุยต่อ อย่ายอมแพ้ ผมทำให้คนไทยได้เห็นภาพว่ายังมีโอกาสอีกหลากหลายอย่างจากเครื่องมือเดิมๆที่เรามีอยู่ แต่เรียนรู้เพิ่มมาอีกนิดเดียวเนี่ย มันอาจจะเกิดโอกาสในการขายแบบมหาศาลเลยก็ได้ ถ้าไม่มีต้นทุนไม่มีความรู้ อย่างน้อยคุณต้องมีความพยายาม ถ้าเราไม่มีอย่างอื่นเลย ขอให้คุณมีสักอย่างคือความพยายาม หรือเอาตัวรอดเพื่อคนที่รักเพื่อครอบครัว ถ้าเรามีความพยายามสักหนึ่งอย่างแล้ว อย่างอื่นมันอาจจะตามมา มันอาจจะไม่ได้มาวันแรกแบบโหเต็ม steam มันอาจจะค่อยๆมา ค่อยๆมา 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 เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าผมก็เคยผ่านมาก่อน วันนั้นมันจะมืดมนมากเลย แต่คุณอย่าขาดความพยายามที่จะลุกขึ้นสู้ต่อ